สวัสดีจ้ามาแล้วจากคุณโคราชพานัว ดูหนาเด้อเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี่มั้งใช่ไหมเมื่อวานลงเออ วันก่อนมั้ง จำไม่ได้ล่ะไม่สบายเห็นไหม <laughs> พอดีที่ลงคลิปที่ว่าเป็นขาด ค่าน้ำตาลในเลือดนะจ๊ะกระทันหันแล้วมันวูบ ติ๊กแล้วเนี่ยจะกินเฉพาะเวลาลงคลิปเนาะส่วนมากก็ดูแฟน อย่ากินหลายน้ำอัดลมอ่ะมันจะทำให้อ้วนเล็กน้อยกินก็กินหลายมันก็ไม่ดีปกติก็ไม่ค่อยกินนะคะจะกินเฉพาะเวลาเองกินนี่นี่เนาะ เสียงก็ยังไม่ดีขึ้นเลยจ้ะมาเด้อจ้ะวันนี้ อยากกินเผ็ดๆกะทิ ขนมจีนกะทิ ไก่ ไม่ได้ไปร้านไทยไม่มีตีนคือเก่าจ้ะ ก็โทษหลายๆเด้อจ้ะที่ลงเมื่อวานเนี่ยโอ้โห อืมอร่อย คือ ครั้งแรกในชีวิต ที่เองเป็นกระทันหันแล้วเป็นตอนที่สี่มันวูบ ตีลังกาจ้ะ ตีลังกาอย่างเดียวไม่ว่าคนเราถ้าเกิดมันเวลาเองป่วยเนาะ เองต้องเอนตัวเองต้องนอน พัก มันจะดีขึ้นของฉันนอนไม่ได้จ้ะ แกเข้าใจไหมว่า ขอโทษนะจ๊ะ คือมันตีมันหมุนมันหมุนอย่างเงี้ยตีกลับไปกลับมาแบบเนี้ยรับตาก็ไม่ได้ เอาหัวลงหมอนก็ไม่ได้ ยิ่งมาข้างขวานี่ยังไม่ได้เลยข้างขวานี่ แบบเหมือนที่พุ่งขอโทษด้วยจ้ะมันจะมันอาเจียนแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย ก็คือเหมือนอาเจียนอยากจะอาเจียนมากเวียนหัวจนอาเจียนน่ะแต่มันไม่มีอะไร ฉันก็เลยเออมันอันตรายเนาะเพิ่งจะรู้เพิ่งจะรู้ตัวตัวเจ้าของเจอด้วยตัวเจ้าของ เพิ่งจะรู้จริงๆว่าโอ้การที่มันขาดน้ำตาลในเลือดอันตรายมาก วูบอยู่คนเดียวนี่อันตรายเลยนะยิ่งถ้าคนไหนขาดตอนกระทันหันขับรถเนี่ยนะ มันขาดแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะจ๊ะมันอันตรายมาก ฉันก็เลยแบบดีสามีมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์สามีเขาอยู่ดา เขาก็เลยเอาเข้าห้องน้ำอุ้มเข้าห้องน้ำเดินก็ไม่ได้จ้ะเดินก็ตีลังกาม้วนๆเลย ช็อกแน่ คือ เองไม่คิดว่ามันจะเป็นนะเองก็ไม่รู้เพราะเองไม่เคยเป็นนะ ดูที่ว่า เจ้าของไม่ชอบกินของหวานมาก กินได้ไหม กินได้จ้ะแต่มันกินหลายเด้อ เนี่ยฉันมันกินทุกวันทุกวันเหมือนคือเจนเนี่ย กินข้าวเสร็จอะเขาจะมีของหวาน มีเค้กมีเอ่อ มากะลองมีอะไรพวกเนี้ย แต่ฉันไม่ถนัดอ่ะ คนไทยเองกินข้าวคือกินข้าวนานๆมีงานเทศกาลที่ไม่ต้องจะกิน ทำของหวานกินเนาะ อือหือเสียใจมากเลย คิดว่าเจ้าของจะไปแล้วอ่ะ มันคิดว่ามันคงไม่อยู่แล้วก็เลยนอนทำสมาธิ สามีก็ดุโอ้ยขอโทษจ้ะ ว่าทำไมปลุกตั้งแต่ตอนเป็น ตอนเขานอนเขาก็รู้ว่าเองเป็นอยู่แต่ว่า ตอนนั้นเองเป็นไม่หลายนะ เขาก็ไม่คิดว่าเองจะเป็นตอนตีสี่ เป็นเยอะมากอ่ะ เชื่อไหมว่า ขนมปัง อืมขอโทษโอ้ย หัวไปหมดละ อืมช็อกโกแลตคาราเมล สี่อันน้อยๆยาวสักแค่นี้ เคี่ยวเคี่ยวอยู่บนเตียงอ่ะพอขยับตัวไม่ได้ขยับหัวไม่ได้เลยก็นอนเคี่ยวอยู่บนเตียง อันแรก สามีบอกลองกินก่อน รอให้ติดต่อทาง รถ emergency ได้ก่อน จะกินได้จ้ะจะกินเคี่ยว อันที่สองอันที่สามเหลืออันนึงก็ว่างไว้ ยังมากิน คือคนไม่ชอบอ่ะ เหมือนเมื่อวานสามีกินเค้กอ่ะ หลังกินข้าวเสร็จก็ให้กินเค้กเลย จะฟื้นกินมันก็ยังเหลืออยู่ วันกินข้าวตอนค่ำ ตอนเที่ยง กินข้าวเสร็จก็ให้ ตอนค่ำกินข้าวเสร็จก็ให้กินเค้ก จะกินได้ทีละสองสามคำจ้ะ เองโตมาก็แบบเนี้ย เพราะเราจะ กินได้แค่ครึ่งชั่วโมง อยากน้ำ จะไม่อยู่นอกเกรงใจเขา ก็เลย ขยับตัวขยับข้างขวาไม่ได้แบบว่าเตียงฉันอะ ตรงที่ หัวเอ่อโต๊ะข้างเตียงโต๊ะหน่อยข้างเตียงอะมันจะอยู่ด้านขวา ขยับจะไปยิบก็ยิบตอนแรกไม่ได้เลยนะ แต่พอกินนี่ไปได้สักแป๊บนึง เออมันได้ แต่ก็ยังมีอาการอยู่จ้ะแต่มันไม่หลายเหมือน ที่เป็นรอบแรกมันขยับไปด้านขวาไม่ได้เลย เหมือนจะตีลังกาม้วนลงลงเตียงอะ ก็เลย กินอันที่เหลืออันหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนนะ คือ ฉันฉันนอนทำสมาธิตลอดเวลา รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวฉันจะทำสมาธิตลอด ขอให้ลืมตาเถอะตอนไหนก็ช่างตอนคืนนะจ๊ะ ฉันรีบก็อยู่ก็ลมหายใจทันที เพราะว่า เองก็ไม่รู้เองจะไปตอนไหนนะ เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเป็น สอนเองรู้ว่า เรื่องจริง ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้อะ อย่าประมาทกับชีวิตเจ้าของ ให้รู้ตัวให้รู้สึกตัวพร้อมรอความตาย เองจะได้ไม่ไม่ตายใน ฉันก็แรกๆฉันไม่เข้าใจจ้ะ มีคนเคยถามว่า ทำดีแทบตายทำไมตกนรก ใครพิสูจน์ได้ไหม ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้แต่ในเมื่อ มีคนเขาที่เป็นครูบาอาจารย์เขามาบอกกล่าวเองก็ต้องเชื่อไป ก็ทำตามเขา ที่เนี่ย มันก็เลยไปดู คลิปที่พยาบาลคนไทยเองอะจ้ะ เป็นนางพยาบาล แล้วก็ มามาเมืองไทยก็ มาศึกษา เหมือนฉันศึกษานี่แหละ กับพุทธวจนะ แล้วเสร็จแล้ว ก็ไปก็ไปใช้ก็ลองใช้กับคนไข้หมอก็นุ่นก็ไม่เชื่ออยู่แล้วไง นางก็เลยทำเรื่องขอบอกว่า คนเนี่ยใครที่ไปแล้วขอให้เขาฟังพระพุทธเจ้าเอ่อ หัวหน้าเขาก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่เป็นไรลองลองให้ฟังดูลองพิสูจน์มันก็ไม่เสียหายทางวิทยาศาสตร์ เขาก็เลยอนุญาต เขาก็ดู ตอนที่ป่วยผิวคล้ำดำปีเลย คนเป็นโรคอย่างว่านะ โรคมะเร็ง ตัวอย่างบำบัดคนไทยก็เลยแบบอืมเปิดให้ฟังเปิดฟังได้ สองวันมั้ง คนไข้ก็เสีย ที่คุณหัวหน้า ขนมบัตรให้ทำถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก็เอาคลิปวิดีโอมาให้ดู เหมือนคนนอนหลับ ไม่มีทรมาน จากที่ทรมานอยู่พอฟังพอเปิด พุทธวจนะบทสวดของ ที่เป็นบทสวดหรือจะเป็นการที่ว่าสาวกของพระพุทธเจ้าก็คือพระณปัจจุบันที่เขานับถือนี่แหละ เทศเรื่องอะไรก็ช่างเกี่ยวกับพุทธวจนะจ้ะ ผิวเขาเป็นคนละเรื่องเลยผิวผ่องสวยมาก หมอที่อยู่ ดูการพิสูจน์ เขาอยู่โดยตลอด จับภาพไว้หมด เขาบอกว่า สุดยอดมาก ก็เลยศึกษาว่าอ๋อการทำสมาธิอยู่กับลมหายใจเจ้าของ เองจะได้ศีลห้าครบ เองได้ได้ทำทานได้ ฉันก็เลยตัดสินใจนอน ว่าจะของให้ไปแน่ ถ้ามัน ไปก็ไป ก็ทำตาม จนกระทั่งเจ้าของลงรับอ่ะ หลังจากนั้นก็ <coughs> ตื่นมาอีกรอบเนาะ มันเหลืออีกอันนึงก็ยังลุกไม่ได้อยู่ ก็กินเข้าไปอันที่สี่ สามีเขาเข้ามาก็บอกว่า เอาอะไรเพิ่มไหมเอาน้ำเอาอะไรไหมเขาก็เอาน้ำส้มมาให้แก้วนึงก็บอกให้กินน้ำส้มคู่ไปด้วย มันมีน้ำตาลกับขิง เขาก็ออกมาข้างนอกคือเก่าเขาก็เลย ลองตัดสินใจ อืมจะมีอาการที่เข้าห้องน้ำ ก็เลยลองลุกค่อยๆลุก ดีขึ้น เดินเข้าห้องน้ำเองได้เวียนไหมเวียนแต่แบบ ไม่ได้ตีร่างกายกลับมาจ้ะก็ นั่งพูดกับเจ้าของว่า อันตรายมากสำหรับคนที่อยู่คนเดียว หรือคนที่ขับรถเพราะว่าเองไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยอ่ะ เองไม่รู้ไง หมอก็บอกว่าการขาดน้ำตาลมันมันไม่มันจะมีอาการ เอ่อสำหรับคนที่ ไม่เกี่ยวกับเป็นเบาหวานนะ คือภาวะในเลือดของเองมันขาดน้ำตาล ทีนี้มันก็ดูด มันก็จะเริ่มดูดทุกอย่างจนทำให้อาการของเองอะ สังเกตง่ายเลยจ้ะ เวียนหัวไม่เหมือนเองเวียนหัวทั่วไป เวียนหัวเป็นแบบนี้นะ ตอนแรกฉันคิดว่าอ๋อนอนน้อยฉันนอนอยู่ตรงโซฟากลับมาจากอืม ไปปิกนิกกับคุณครู จะเริ่มอาการอยู่ตรงนี้แหละแต่มันเหมือนนิดเดียวไงตอนแรกอะ แต่มันพี่สังเกตตรงที่ว่า อืม เองเคย เห็น เส้นเลือดฝอยตีบ ข้างเนี่ย หกเซน อาการเวียนหัว ล้มในห้องน้ำตลอด ก็ไข้น้ำในหูไม่เท่ากันอะ แต่มันไม่ได้เวียนหัวขนาดนี้ แล้วนี่เวียนหัวแบบหมุนอะตุบตุบ อันนั้นยังเดินเข้าห้องน้ำได้นะจ๊ะ อันนี้เดินเข้าห้องน้ำไม่ได้อะ เดินมันฟาดเลย เออขอโทษจ้ะก็เลยแบบเออ ทำคลิปเป็นอุทาหรณ์เนาะ แต่ก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นแบบนี้ทรมานมากเลยจ้ะ พูดด้วยของว่า เป็นขนาดนี้นอนไม่ได้มันตายแล้วคนเนาะ พูดแบบนี้เลย เมื่อวานที่ทำคลิปก็พูดแบบนี้แหละ ตายง่ายๆ คนเราเป็นแล้วมันก็อยากพักเนาะมันก็อืมโน่นนี่นั่นเออเดี๋ยว นอนดีขึ้นอ่ะ นอนแล้วอาจจะดีขึ้นส่วนมากนอนพักผ่อนแล้วมันจะดีขึ้นแต่นี่ไม่ใช่ ฉันแบบเอ้า ทำมัน ไปก็ไปว่ะ มีสติก็พอ คือ ที่สี่เนี่ย ตื่นมาเข้าห้องน้ำจากปกติน่าจะ ปกติเด้อ มันตื่นเข้าห้องน้ำตีสี่ทุกวัน นอนตอนสี่ทุ่ม ตามระเบียบเป๊ะเหมือนที่หมอบอก เป็นอย่างนั้นอ่ะวันสองคนผัวเมีย นานที่ที่นอนหาทุ่มสักทีจนมาที่สี่ทุ่มอ่ะ จนที่สี่ตรงเป๊ะ ฉันก็จะ ใส่หูแล้วก็เปิดฟัง เอ่อ เอ่อพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่บอกแนวทางบอกวิธีในพระสูตรอะไรเงี้ยฉันมีหนังสือสิบเก้าเล่มนะจ๊ะ ก็มีอยู่สิบเก้าเล่มก็ยังอ่านไม่หมดก็คือเป็นคำบาลีที่ว่าเอามาแปลเป็นไทยมันก็คำพูดของพระพุทธเจ้ายากนิดนึงยากมากยากถึงยากมากที่สุดก็ต้องฟัง คลิปวิดีโอคู่ไปดา ไม่ก็ขาด ช่างตื่นมาก็คือ ที่ตื่นตีสี่ สามสิบ บางทีสี่สิบหรือสี่สิบห้าเต็มที่ แต่สามีเขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตีสี่สี่สิบห้าเพราะว่าเขาตื่นมากินกาแฟ อ่านหนังสือพิมพ์ในโทรศัพท์ วานเนี่ยสามีกินสี่แก้ว เองไม่ค่อยชอบเองก็ต้องกินนะ ถ้าอยาก ถามว่า <coughs> ช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้นิดนึงอะจ้ะมันไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดหรอกแต่ว่าเองดีขึ้นไง มันมีอาการไหมไหม จะมีอาการแค่เพลียเหมือนโอ้โห ฉันจะบอกแกอย่างหนึ่งเด้อ ตื่นเช้ามาเช้าเนี่ยฉันลุกไม่ได้ไม่ได้เวียนหัวจ้ะ เหมือนมันทำให้ร่างกายเองอะที่ว่ามีน้ำตาลเข้ามาแล้วอะ เหมือนคนแบบ เหนื่อยไปเดินทางเหนื่อยมาสักร้อยกิโลโอ้ยขอโทษ อืมแบบ ลุก มันเกิดอะไรขึ้นเนาะว่าสามีเขาก็มาปลุก เอากาแฟเลยไหม ไหวไหม บอกขอต่ออีก สักครึ่งชั่วโมงก็นอนต่อ ตื่นตอนประมาณกับ สิบโมงจ้ะ ก็ลองเดินลุกเดินดูโอเค อาการเพลียเองมันจะดีขึ้น แต่ถามว่า อืมมาเช้าตื่นมาเด้อ เป็นอะไรที่แบบโอ้เองไปยกอะไรมาเองไม่ทำอะไรมาร่างกายเองมัน หมดเลย จากการที่ว่าเลือดเอ่อพอน้ำตาลมันเข้าไปในเส้นเลือดมันก็เหมือนทำงานเนาะ เลยทำให้เองมันก็เพลียมากกันโอ้ เป็นงี้นี่มาก็เลยเมื่อวานก็เลยรีบทำคลิป สาวบอกแม่ ดาราเป็นคนหนึ่ง วูบลงเลย ดีก็มีคนขับรถ วูบในรถเลย ไปตรวจเป็นเหมือนกันกับแม่เลย ขาดน้ำตาลในเลือดส่วนมากจะเป็นพวก ผอมๆนะ คือ สามีเป็นคนที่ น้ำตาล น้อยมากทำกับข้าว กินกาแฟไม่ใส่ เขาเป็นเน้นอะไรรู้ไหมเขาเป็นเน้นเค็มเน้นเกลือ นี่มาก่อนก่อนฉันเป็นคนไม่กินเค็มมาก ลูกกินเค็มก็ดูดูเดี๋ยวเนี่ย ชิงหวาน ไม่กินตามสามี อยากสามีเป็นบ่อยแต่แบบเป็นปั๊บเขา เมื่อก่อนเป็นข้างนอกฉันพยุงทัน ตัวอย่างใหญ่ นั่งลงปั๊บเขาบอกสักแป๊บนึงเขาก็ไปตักกับไอติมมันจะมีอยู่ในตู้เนี่ยแต่ขนาด กินกับกินไอติม ขอโทษแป๊บเดียวหาย อาการดีขึ้นเนี่ยอาการของคนขาดน้ำตาล แต่ของฉันมันหนักคือตรงแต่สามีเขาจะมีอาการวูบเขาคือเขาจะเป็นบ่อย อ่าเดือนนึงก็ อืมบางทีครั้งนึงอ่ะแต่สองสามเดือนเป็นครั้งนึงก็มีแต่ฉันเนี่ยไม่เคยเป็น ครั้งแรกเลยจ้ะก็เลยอยากที่ เอามาฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะถ้ามีอาการแบบเนี้ย เริ่มเวียนหัวเริ่มอะไรเงี้ย มึงต้องใจเย็นๆต้องมีสติสติสำคัญที่สุดสติสัมปชัญญะเหมือนพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนอะอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างแต่เองมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวตลอดในสิ่งที่เองทำเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือเองได้กึ่งหนึ่งด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้ะอย่าลืมกด ติดตามรูปกระดิ่งเวลามีคลิปต่อไปก็จะได้แจ้งเตือนกินไม่หมดจ้ะวันนี้ <laughs> ปกติกินหมดแต่อาการมันยังเพลียๆตาเตอไปหมดเลยแต่งหน้าแต่งอะไรมันก็ไม่ขึ้นเพราะว่าเหมือนกับเองแบบ สูบลงไปเลยอ่ะหน้าฉันสูบมากดูไม่ได้เลยตอนเช้าวันนี้ก็เลยเออ นึกอยากกินอะไรเผ็ดๆก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ ทุกคนเลยบนโลกใบนี้แหละมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองนะจ๊ะขอบคุณหลายๆ